Your voices do not defeat.
ทุกๆคนเคยเหนื่อยกับงานมากๆจนอยากที่จะลาออกเพื่อไปหาอย่างอื่นทำกันไหมครับ ใช่ครับ ตอนนี้ผมทั้งเหนื่อยและเบื่อกับงานที่ต้องเจอในทุกๆวันมากๆ แต่ต้องคอยถามตัวเองตลอดเวลาว่าออกไปแล้วจะไปทำอะไร ถึงวันนี้ผมจะยังไม่ได้ลาออกจากงาน แต่สิ่งที่ผมอยากทำมากที่สุดในตอนนี้เลยคือ หนีออกจากเมืองใหญ่แล้วย้ายไปอยู่ในชนบทที่แสนสงบ ลองคิดถึงวันที่เราไม่ต้องรีบร้อนตื่นเช้าไปทำงาน วันที่ตื่นมาเจอกับอากาศสดใส ใช้เวลาดื่มด่ำไปกับธรรมชาติที่แสนสงบ แค่นี้นะครับ ผมคิดว่าชีวิตผมแม่งโคตรมีความสุขละ และทั้งหมดนี้นะครับ จึงเป็นที่มาของซีรีส์ หนึ่งร้อย วันกับ Stardew Valley เริ่มต้นมาวันแรกนะครับ หลังจากที่เราได้รับมรดกจากคุณปู่ ที่เห็นกันใน intro ของเกมแล้ว ตัวเกมนะครับจะมอบเมล็ดหัวผักกาดให้เรามา สิบห้า เมล็ด เพื่อเอาไว้ตั้งตัวตอนเริ่มเล่น ในวันแรกนะครับ หลังจากเคลียร์พื้นที่รอบบ้านที่แสนจะรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมได้ทำการพรวนดินเพื่อเตรียมสถานที่ไว้ปลูกหัวผักกาด และเมื่อทำการพรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างต่อไปก็คือนำเมล็ดหัวผักกาดมาปลูกลงดิน แค่เราเล่นในเกมยังรู้สึกดีขนาดนี้ ไม่อยากคิดเลยนะครับว่าถ้าเราได้ไปทำจริงๆอ่ะ มันจะดีขนาดไหน หลังจากที่ปลูกหัวผักกาดเรียบร้อยนะครับ ผมเห็นว่าฟาร์มของเราเนี่ยมันยังไม่มีป้ายชื่อเลย ผมจึงเลือกที่จะนำไม้ที่ได้มาจากการเคลียร์พื้นที่เนี่ยมาสร้างเป็นป้ายชื่อฟาร์มของเรา และเมื่อทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ค่าพลังของผมที่อยู่ทางขวามือของเราเนี่ย มันก็เหลือน้อยเต็มทีละ แต่ตอนนี้มันเพิ่งจะสิบโมงของวันแรกเอง ผมจึงทำหน้าที่เพื่อนบ้านที่แสนดีนะครับ เดินไปทำความรู้จักกับผู้คนในเมือง และถือโอกาสเป็นการสำรวจเมืองไปในตัวด้วยเลย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไปซื้อเมล็ดต้นทิวลิปมา เพื่อนำมาปลูก หลังจากปลูกและรดน้ำเสร็จเรียบร้อย ผมจึงเลือกที่จะเข้านอนก่อนในวันนี้ ในเช้าวันที่สองนะครับ ผมตื่นมาผมพบว่าต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกเนี่ย เริ่มที่จะงอกขึ้นมาแล้ว ก่อนที่ผมจะเริ่มไปทำอย่างอื่น ในทุกๆเช้านะครับ ผมต้องตื่นมารดน้ำต้นไม้ก่อนเสมอ หลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จทั้งหมด ผมเลือกที่จะเดินไปที่ชายทะเล และไปพบกับวิลลี่ ซึ่งวิลลี่นะครับ เขาเป็นนักตกปลา และเขาได้มอบเบ็ดตกปลาให้กับผมมา ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ย การตกปลาจะเป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากๆไปจนจบเกมเลยครับ หลังจากที่เราได้เบ็ดตกปลามา ผมก็ได้ไปลองตกปลาดู แต่ด้วยความที่เราไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลย ทำให้เราต้องลองผิดลองถูกอยู่พักใหญ่ๆ แต่สุดท้ายนะครับในวันนี้ ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับว่ามันดึงปลาขึ้นมายังไง ในเช้าวันที่สามนะครับ วันนี้เป็นวันที่มีฝนตก ทำให้เราไม่ต้องมาเสียค่าพลังไปกับการรดน้ำต้นไม้ในตอนเช้า ในวันนี้ผมจึงเลือกที่จะใช้ค่าพลังที่มีเนี่ยไปกับการเคลียร์พื้นที่รอบๆตัวบ้าน และนำไม้ที่ได้มาสร้างกล่องเก็บของ และหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินทางไปที่ชายหาด เพราะว่าที่ชายหาดนะครับ จะมีเปลือกหอยและอื่นๆที่เราสามารถเก็บมาขายได้นะครับ ในวันที่สี่นะครับ ผมตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้ตามปกติ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินไปที่ชายหาด เก็บของเรียบร้อยแล้ว ผมก็ใช้เวลาไปกับการลองผิดลองถูกกับการตกปลาต่อ ก่อนจะได้ปลาตัวแรกมาเนี่ย ทำมาปวดนิ้วเลยครับ หลังจากที่ตกปลาจนพอใจแล้ว ผมก็เลือกที่จะเดินเข้าไปในร้านขายของเพื่อที่จะหาพืชอื่นๆมาปลูกในสวนของเรา และสิ่งที่เราได้มาในครั้งนี้คือเมล็ดมันฝรั่ง หลังจากที่ผมใช้เวลาทั้งวันกับการตกปลาต้องบอกเลยครับว่ามันทำให้ผมมีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเร่งรีบแบบนี้ ในวันที่ห้านะครับ หลังจากตื่นเช้ามา ผมก็ออกมารดน้ำต้นไม้ในสวนของเราตามปกติ แต่ก็ได้พบกับอีกา ซึ่งเป็นศัตรูของเหล่าเกษตรกร เพราะว่ามันแอบมาฉกพืชผลที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวของเราไป เมื่อเห็นแบบนั้นนะครับ ผมจึงรีบเก็บหัวผักกาด เอาจริงๆนะ เราก็แอบภูมิใจอยู่นิดๆนะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เราได้ลงมือทำเองทุกอย่าง แล้วเราก็ได้เห็นผลจากสิ่งที่เราลงแรงไป หลังจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อย ผมจึงปลูกเมล็ดมันฝรั่งต่อเลย หลังจากนั้นก็นำผลผลิตที่ได้มานะครับ ไปขาย และใช้เวลาที่เหลือไปกับการนั่งตกปลาสบายๆ แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวัน ในวันที่หกหลังจากที่ตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อย ผมก็ใช้เวลาไปกับการเคลียร์พื้นที่รอบๆบ้าน และเมื่อได้ไม้ครบ ผมก็นำไม้ไปสร้างหุ่นไล่กา เพื่อป้องกันผลผลิตของเรา หลังจากที่ทำทุกๆอย่างจนเสร็จหมด ผมก็ใช้เวลาไปกับการนั่งตกปลาเพื่อพักผ่อน และคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน หลังจากตกปลาจนค่าพลังหมด ผมก็เดินสำรวจเมืองต่อไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับทางเข้าเหมือง เมื่อเข้าไปก็พบกับมารอน ซึ่งเขาได้มอบดาบที่น่าจะใกล้พังมาให้เรา แต่ตรงจุดนี้แหละครับ ที่ผมได้ทำผิดพลาดไป ด้วยความที่ในตอนนั้นนะครับ ช่องกระเป๋าในตัวผมเนี่ย มันไม่มีที่ว่างให้ใส่อะไรแล้ว แล้วผมเข้าใจว่าถ้าเราไม่ดึงไอเทมออกมา มันก็น่าจะกลับมาเก็บทีหลังได้ แต่มาทราบทีหลังครับว่ามันทำไม่ได้ ในวันที่เจ็ด ต้นทิวลิปของเราก็ออกดอกแล้ว ผมใช้เวลาไปกับการเก็บดอกทิวลิปอย่างสบายใจในช่วงเช้าของวันนี้ และก็ได้นำดอกทิวลิปส่วนหนึ่งไปขาย และที่เหลือก็เก็บไว้เอาไปให้สาวในหมู่บ้าน ที่เราต้องการทำความรู้จัก โดยหญิงสาวที่เราหมายตาไว้ในตอนนี้ก็คือ เพนนี และหลังจากนี้นะครับ ผมก็เลือกที่จะตามจีบเธอไปจนจบซีรีส์นี้เลยครับ วันที่แปด หลังจากรดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ผมก็เลือกใช้เวลาในวันนี้ไปกับการสำรวจเหมือง เพราะว่าไอเทมที่เราเอาไว้ใช้อำนวยความสะดวกของเราในอนาคตเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้แร่ครับ วันนี้ผมลงไปถึงชั้นห้า และเลือกที่จะออกมาก่อน และใช้ค่าพลังที่เหลือไปกับการนั่งตกปลาพักผ่อน ในวันที่เก้า ตื่นเช้ามาเปิดประตูบ้าน ผมก็พบกับคลินต์ เข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าตอนนี้ผมสามารถสร้างเตาหลอมได้แล้ว หลังจากที่คุยกับเขาเสร็จ ผมก็ใช้เวลาไปกับการรดน้ำต้นไม้ในตอนเช้า และไปสำรวจเหมืองต่อเช้าวันที่สิบ มานีได้นำน้องหมามาให้กับเรา ซึ่งผมก็ได้ตั้งชื่อมันว่า บุฟเฟ่ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับน้องหมาที่ผมได้เลี้ยงไว้ในชีวิตจริงเลยครับ ถ้าใครอยากเห็นว่าน้องหมาของผมน่ารักขนาดไหน ให้ดูที่โลโก้ช่องของเราได้เลยครับ หลังจากที่เรารับเลี้ยงน้องบุฟเฟ่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เลือกที่จะใช้เวลาไปกับการสำรวจเหมือง วันนี้ผมเริ่มใหม่ที่ชั้นแรก และลงไปถึงชั้นแปด ในวันที่สิบเอ็ด มันฝรั่งที่เราปลูกไว้พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ผมก็เดินทางไปที่ร้านค้า เพื่อซื้อพืชชนิดอื่นมาปลูก และสิ่งที่ได้มาในวันนี้ก็คือเมล็ดหัวผักกาด รอบนี้นะครับผมเลือกที่จะซื้อมาเยอะมากกว่าเดิม เพราะผมคิดว่ามันคงถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราจะขยายฟาร์ม หลังจากปลูกหัวผักกาดเสร็จเรียบร้อย ผมก็เลือกเดินทางไปสำรวจเหมืองต่อ แต่ว่าในตอนนี้ผมไม่มีอาวุธเลยครับ ทำให้การสำรวจเนี่ยมันยากขึ้นไปกว่าเดิม รอบนี้ผมเริ่มต้นที่ชั้นห้า และไปแรงหมดอยู่ที่ชั้นแปด เช้าวันที่สิบสอง หลังจากทำกิจวัตรประจำวันของเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว มันก็ถึงเวลาที่ผมจะสร้างเตาหลอมสักที หลังจากที่ทดลองใช้จนรู้ว่ามันทำงานยังไงแล้ว ผมก็เลือกลงไปสำรวจเหมืองต่อ รอบนี้ผมไปถึงชั้นที่สิบสักทีนะครับ หลังจากที่ตื่นเช้ามาในวันที่สิบสาม นอกจากจะรดน้ำต้นไม้ในฟาร์มของเราแล้ว ผมก็ได้เตรียมตัวที่จะไปงานเทศกาลไข่ ที่ทางหมู่บ้านได้จัดเตรียมเอาไว้ ด้วยความที่มันเป็นเทศกาลแรกที่ผมได้เจอ ผมจึงเลือกเดินสำรวจไปรอบๆ และเมื่องานเริ่มขึ้น เลวิสก็ได้จัดกิจกรรมเก็บไข่ขึ้นมา ต้องบอกเลยนะครับว่าผมรู้สึกสนุกไปกับมันมากๆจริงๆในวันที่สิบสี่ หลังจากตื่นนอนและรดน้ำต้นไม้เสร็จ ผมก็ได้ขยายฟาร์มเพิ่มขึ้นอีกแล้ว รอบนี้นะครับ เรานำเมล็ดสตรอเบอรี่มาปลูกดูบ้าง เพราะผมคิดว่าผลผลิตของมันเนี่ย น่าจะขายได้ราคาดี หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ผมก็ได้เดินทางไปสำรวจเหมืองต่อ รอบนี้ลงไปถึงชั้นสิบหก หลังจากที่เหนื่อยกับการสำรวจเหมืองมาทั้งวัน ผมก็ใช้เวลาที่เหลือไปกับการนั่งตกปลาเพื่อพักผ่อนเอาจริงๆนะครับ ผมชอบเวลาที่ได้นั่งตกปลามากๆ เพราะว่ามันทำให้ผมมีเวลาคิด และทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ในเช้าวันที่สิบห้า หลังจากรดน้ำเสร็จ ผมก็ได้เข้าไปพบกับพ่อมด ซึ่งผมได้ลองน้ำชาสูตรพิเศษของพ่อมด ทำให้ผมสามารถเข้าใจภาษาของจูนิโมได้และในตอนนี้นะครับ ผมสามารถที่จะบริจาคของในศาลากลางได้แล้ววันที่สิบหก หลังจากนี้นะครับ ผมขอข้ามการพูดในส่วนของการรดน้ำต้นไม้ในตอนเช้านะครับ ขอให้เพื่อนๆรู้กันนะครับ วันนี้ผมได้เตรียมเงินและเตรียมของพร้อมที่จะให้โรบินสร้างเล้าไก่ แต่พอไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นคือโรบินเดินสวนผมออกไปแล้ว ผมได้แต่ยืนมองและเรียกเธอจากไกลๆ ในเช้าวันที่สิบเจ็ด รอบนี้ผมจะไม่พลาดละ ผมตื่นเช้าและรีบเดินทางไปที่บ้านของโรบินก่อนเลยพอถึงเวลา ผมก็เดินเข้าไปในบ้านของโรบิน เพื่อขอให้เธอสร้างเล้าไก่ให้เราทันที หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปสำรวจเหมืองต่อจนถึงชั้นที่สามสิบเจ็ด ในเช้าวันที่สิบแปดนะครับ วันนี้มีฝนตกและผักคะน้าบางส่วนของเราก็โตพอที่จะเก็บเกี่ยวได้พอดี หลังจากเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้นำไม้ที่มีไปสร้างรั้ว เพื่อไว้กั้นเล้าไก่ของเรา เพราะผมคิดว่าผมจะปล่อยให้ไก่ตัวน้อยของเราเนี่ย เดินออกมาหาอาหารกินเองภายนอกได้ แต่ก็ขี้เกียจไปไล่ตามหาทีละตัว หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปสำรวจเหมืองต่อ จนถึงชั้นที่ห้าสิบ วันที่สิบเก้า หลังจากที่ไปเก็บเปลือกหอยที่ชายหาดเสร็จแล้ว ผมก็ได้นำของที่เตรียมไว้ไปบริจาคที่ศาลากลาง และขอให้เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับว่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายละที่ผมมาบริจาค วันที่ยี่สิบ ผักคะน้าของเราพร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว หลังจากที่เก็บเกี่ยวทั้งหมดเสร็จ ผมก็ได้ทำการสร้างสปริงเกอร์ให้ช่วยรดน้ำแทนเราในตอนเช้า จะได้ไม่เปลืองแรง ผมสร้างมาได้สี่อันครับ เพราะว่าแร่ไม่พอ หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปเคลียร์พื้นที่รอบๆเล้าไก่ เพื่อที่จะได้ล้อมรั้วได้ หลังจากที่ทำเสร็จทั้งหมด ผมก็เดินทางไปที่บ้านของมานี เพื่อไปซื้อไก่มาเลี้ยง ผมซื้อมาได้แค่สองตัวครับ และนี่คือชื่อของทั้งสองตัวครับ เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ด ผมเดินทางไปที่บ้านมานีอีกครั้ง เพื่อไปซื้อไก่อีกหนึ่งตัว และตั้งชื่อให้น้องว่า ไก่ย่าง หลังจากนั้นก็เดินทางไปซื้อเมล็ดพันธุ์ที่บ้านของปีแอร์ รอบนี้ผมได้เมล็ดทิวลิปมาสิบหกอัน ที่ซื้อมาแค่นี้เพราะว่าจะได้พอดีกับช่องสปริงเกอร์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ วันที่ยี่สิบสอง ผมสำรวจเหมืองไปจนถึงชั้นที่ห้าสิบเก้า และหาทางลงชั้นที่หกสิบไม่เจอสักที ในวันที่ยี่สิบสามนะครับ วันนี้เล้าไก่ของเรามีไข่ให้เก็บแล้ว หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปสำรวจเหมืองต่อจนถึงชั้นที่หกสิบได้สักที ก่อนเข้านอนนะครับ ผมได้นำ copper ไปเผารอไว้ก่อน ในวันที่ยี่สิบสี่ วันนี้หมู่บ้านมีงานเต้นรำ เพื่อไม่ให้แปลกแยกจนเกินไป ผมเลยเดินทางไปร่วมงาน แต่ก็ได้พบกับภาพบาดตา วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ผมสำรวจเหมืองไปจนถึงชั้นที่ หกสิบสี่ พลังก็หมดลงนะครับ เพราะลืมเตรียมอาหารไปด้วย ในวันที่ ยี่สิบหก วันนี้ดอกทิวลิปบางต้นสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว ซึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมก็ปลูกพร้อมกัน แต่ทำไมมันไม่โตพร้อมกัน หลังจากที่เก็บเรียบร้อยนะครับ ผมได้นำดอกทิวลิปไปหาเพนนีเพื่อที่จะมอบให้เธอ แต่ก็ไปรอเธอในบ้านนานสองนาน เธอก็ไม่ออกมาจากห้องสักที ผมเลยเดินทางไปบริจาคของที่ห้องสมุดแทน หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินกลับไปที่บ้านของเพนนีอีกรอบ รอบนี้เธอออกมาจากห้องนอนแล้วครับ ผมได้มอบดอกไม้ให้เธอ ซึ่งมันต่อหน้าแม่ของเธอ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ผมเก็บดอกทิวลิปทั้งหมด หลังจากนั้นไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับ ผมเดินกลับไปนอนเฉยเลย วันที่ ยี่สิบแปด ครับ ผมเดินเข้าไปในเหมืองเพื่อไปหาดินเหนียว หลังจากนั้นนะครับ ก็นำของไปบริจาคที่ห้องสมุด และกลับมาบ้านเพื่อสร้างเครื่องทำมายองเนสต่อ ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผมตื่นเช้ามาเคลียร์ต้นไม้รอบๆบ้าน วางแผนไว้ว่าจะขยายพื้นที่ออกไปนะครับ เช้าวันที่ สามสิบ ผมกลับไปซื้อเมล็ดบลูเบอร์รี่เพิ่ม และไปเก็บไข่ ในวันนี้ skill ทำฟาร์มของเรา level up พอดี ผมเลือกเป็นชาวไร่เพราะว่าผมน่าจะเพาะปลูกมากกว่านะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ผมไปลงเหมืองเพื่อหาดินเหนียวต่อ เช้าวันที่ สามสิบสอง นะครับ ผมสำรวจเหมืองไปจนถึงชั้นที่ เจ็ดสิบ วันนี้ skill การต่อสู้ของเราก็ level up สักทีนะครับ วันที่ สามสิบสาม วันนี้ก็ไปสำรวจเหมืองต่อจนถึงชั้นที่ แปดสิบ เลย ช่วงนี้จะลงเหมืองบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งเป้าไว้ว่าก่อนครบร้อยวันเนี่ยจะลงให้ถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย ซึ่งไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะดูจากสภาพแล้ว หลังจากนั้นก็เดินกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็ได้ลองนำมายองเนสล็อตแรกเนี่ยไปขาย ซึ่งกำไรดีกว่าที่คิดนะครับ วันที่ สามสิบสี่ วันนี้ผมได้ไปสำรวจเหมืองต่อ และตั้งเป้าไว้ว่าสัก แปดสิบห้า ค่อยออกมา แต่ด้วยความประมาทครับ มันทำให้ผมตายครั้งแรก และสิ่งที่หายไปนะครับ ก็คือดาบที่เราใช้เป็นประจำ ในตอนนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่ามันสามารถให้ เอ็น พี ซี นะครับ ไปนำของที่หายไปกลับมาได้ ในวันที่ สามสิบห้า นะครับ วันนี้ผมไปแก้แค้น ลงไปจนถึงชั้นที่ แปดสิบสี่ แล้วก็ไม่ไหวเหมือนเดิม หนีออกมาก่อน เช้าที่ สามสิบหก วันนี้นะครับ ผมเอาเงินไปซื้อช่องกระเป๋าเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ ช่อง เพราะว่า สิบสอง ช่องนี่คือมันไม่พอจริงๆ หลังจากนั้นก็ไปหาแร่ในเหมืองต่อนะครับ วันที่ สามสิบเจ็ด วันนี้สำรวจเหมืองไม่ก้าวไปข้างหน้าเลยครับ ไปได้แค่ชั้นที่ แปดสิบสาม ก็ไม่ไหวแล้ว เริ่มคิดแล้วว่าทำยังไงให้เก่งขึ้น หลังจากนั้นนะครับก็เดินกลับบ้านมาเคลียร์พื้นที่รอบๆเล้าไก่ต่อ วันที่สามสิบแปด วันนี้ขอพักผ่อนด้วยการมานั่งตกปลา แล้วก็ไปพบกับเหตุการณ์ระหว่างเพนนีกับจอสและด้วยความที่เรากำลังตามจีบเพนนีอยู่ผมก็เลือกที่จะเข้าข้างเพนนีเพื่อทำคะแนน หลังจากนั้นนะครับผมก็ใช้เวลาทั้งวันไปกับการนั่งตกปลา วันที่สามสิบเก้าวันนี้มีงานเลี้ยงหมู่บ้านครับเดวิดได้ไปเชิญคนสำคัญมาด้วย และด้วยความขี้ลืมของผมเนี่ยผมก็เลยไม่ได้นำอะไรมาใส่ลงไปในแกงเลย ในเช้าวันที่สี่สิบนะครับบลูเบอร์รี่บางต้นก็ให้ผลผลิตแล้ว ผมตื่นเต้นมากเพราะผมอยากรู้ว่ามันขายได้แพงขนาดไหน รอมาตั้งหลายวันหลังจากขายลงกล่องเสร็จผมก็เดินไปเก็บของที่ชายหาดต่อ ในวันที่สี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้เมลอนของเราโตแล้วนะ หลังจากนั้นนะครับผมได้เตรียมของไปที่บ้านของโรบินเพื่อที่จะขอให้เธอช่วยสร้างยุ้งฉางให้หน่อยแต่ดันลืมเอา copper ไปพอเดินมาถึงบ้านก็พบว่า copper มันมีไม่พอ ในเช้าวันที่สี่สิบสองนะครับวันนี้นะครับผมเดินทางไปหาคลินต์แต่เช้าเลยเพื่อที่จะไปเอาที่ขุดของเรานะครับที่เราได้ฝากเขาอัปเกรดไว้ หลังจากนั้นก็ไปซื้อบลูเบอรี่เพิ่มจาก พี แอร์ และนำมาปลูกไว้โดยเว้นช่องไว้สำหรับใส่สปริงเกอร์ไปด้วยเลย ในวันที่สี่สิบสามนะครับผมลงเหมืองเพื่อไปหา copper เพิ่ม หาไปจนถึงเย็นเลยครับก่อนนำ copper ที่ได้มาเนี่ยไปหลอมรอไว้ เช้าที่สี่สิบสี่ผมนำ copper ที่หลอมไว้เมื่อวานมาสร้างสปริงเกอร์หลังจากนั้นก็ไปลงเหมืองหา copper เพิ่ม ในวันที่สี่สิบห้านะครับเช้านี้ดิมิเทรียสมาหาผมแต่เช้าเพื่อให้ผมเลือกว่าในถ้ำข้างบ้านเนี่ยจะปลูกเห็ดหรือเลี้ยงค้างคาวดีผมก็เลยได้เลือกปลูกเห็ดไปนะครับซึ่งในช่วงหลังเนี่ยเราแทบไม่ได้สนใจมันเลย วันที่สี่สิบหกนะครับผมเดินทางไปหาโรบินแต่เช้าเลยเพื่อให้เธอช่วยสร้างยุ้งฉางเพื่อเอาไว้เก็บหญ้าแห้งซึ่งหลังจากนี้นะครับผมวางแผนว่าจะสร้างคอกม้าเพื่อให้เวลาเราเดินทางไปที่ต่างๆมันไปได้เร็วขึ้นนะครับ วันที่สี่สิบเจ็ดวันนี้ฝนสีเขียวตกตรงนี้คือผมไม่ค่อยสนใจเลยผมเลยเดินทางเข้าเหมืองไปหา copper ต่อ วันที่สี่สิบแปดนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จผมก็เดินทางไปเก็บเปลือกหอยที่ชายหาดหลังจากนั้นก็กลับบ้านมา craft สปริงเกอร์แบบแปดช่อง และขยายฟาร์มของเราต่อ ในเช้าวันที่ สี่สิบเก้า ผมเดินทางไปที่บ้านปีแอร์เพื่อไปซื้อเมล็ดพริก หลังจากนั้นผมก็กลับมาปลูกที่ฟาร์มของเรา หลังจากทำทุกอย่างเสร็จนะครับ ผมก็ไปถางหญ้าเพื่อเอาหญ้าแห้งเก็บเอาไว้สำหรับหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ ในวันที่ ห้าสิบ นะครับ วันนี้ผมรู้สึกเหนื่อยกับการลงเหมือง และก็รู้สึกเหนื่อยกับการทำฟาร์มมากๆ ผมเลยเลือกที่จะพักก่อนนะครับ แล้วมานั่งตกปลาชิวๆแทน จบไปแล้วนะครับสำหรับ part แรก ผมขอแบ่งเป็นสอง part นะครับ ถ้าทุกคนชอบผมฝากกด Like และถ้าอยากรู้นะครับว่าในอนาคตฟาร์มของเราจะไปในทางไหน ก็ฝากติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ มันเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย ขอให้รับชมกันอย่างสนุกนะครับ